พัทยา เมืองท่องเที่ยวระดับนานาชาติที่คนทั่วทุกมุมโลกรู้จัก และชื่นชอบในความมหัศจรรย์อันหลากหลาย ที่หลอมรวม ธรรมชาติ วัฒนธรรม และความเจริญเข้าไว้ด้วยกันอย่างกลมกลืน จึงทำให้พัทยากลายเป็นศูนย์กลางการบริการและการท่องเที่ยวที่สำคัญของประเทศไทยในปัจจุบัน เลยจากพัทยาไปทางทิศใต้เพียง 15 กิโลเมตร ถึงหลักกิโลเมตรที่ 163 บนถนนสุขุมวิท อันเป็นที่ตั้งของสถานที่ท่องเที่ยว อาณาจักรแห่งพันไม้กว่า 1,500 ไร่ จุดกำเนิดความงดงามของสวนสวยและรีสอร์ทที่สร้างความตรึงใจให้กับนักท่องเที่ยวผู้มาเยือนณที่แห่งนี้ สวนนงนุชพัทยา
สวัสดีค่ะสวนนงนุชพัทยายินดีต้อนรับค่ะ
รอยยิ้มอันสดใส อบอุ่น และเป็นกันเอง คือสิ่งแรกที่สวนนงนุชพัทยามอบให้ พร้อมแนะนำบ้านพักที่มีให้เลือกถึง 4 รูปแบบไว้บริการนักท่องเที่ยว ซึ่งรองรับได้ถึง 300 ท่าน แบบที่ 1 บ้านริมสวน บ้านพักสไตล์รีสอร์ทท่ามกลางธรรมชาติสำหรับผู้ที่ต้องการความเป็นส่วนตัว พร้อมกับครอบครัว แบบที่ 2 บ้านริมบึงสำหรับผู้ที่ต้องการพักผ่อนในแบบโมเดิร์นสไตล์และชมสวนไม้ลอยน้ำจากระเบียงห้องพัก แบบที่ 3 บ้านริมน้ำสำหรับผู้ที่ต้องการพักผ่อนสังสรรค์เป็นหมู่คณะ รองรับได้ 30-40 ท่าน แบบที่ 4 บ้านริมสระโอบล้อมด้วยธรรมชาติและสระว่ายน้ำ จุดเด่นของบ้านพักสไตล์รีสอร์ทเราเน้นด้านการบริการ คือบ้านพักสะอาด บรรยากาศดี อาหารอร่อย รวมทั้งการดีไซน์รูปแบบการพักผ่อน ด้วยห้องพักที่มีเครื่องอำนวยความสะดวกครบครัน เทียบเท่าโรงแรม 4 ดาว พร้อมศูนย์ประชาสัมพันธ์ที่มีบริการอินเทอร์เน็ตได้อย่างสะดวกรวดเร็ว และบริการสอบถามข้อมูลต่างๆที่น่าสนใจ พิเศษสุดกับการผ่อนคลายอิริยาบถกับการนวดแผนโบราณ สวนนงนุชพัทยา พิถีพิถันเรื่องของเมนูอาหารที่หลากรสหลายเมนู ทั้งอาหารไทย จีน ยุโรป ญี่ปุ่น อินเดีย พร้อมด้วยอาหารทะเลสดๆให้ได้ลิ้มลอง โดยเฉพาะรสชาติและความอร่อย รวมไปถึงการคัดสรรวัตถุดิบที่ได้มาตรฐานถูกสุขอนามัย ทั้งนี้ได้จัดห้องอาหารไว้บริการลูกค้าถึง 6 แบบด้วยกัน โดยสามารถรับนักท่องเที่ยวได้ถึงกว่า 1,000 คน ทุกแห่งล้วนล้อมรอบด้วยทัศนียภาพที่สวยงามขณะรับประทานอาหาร ผู้ที่ชื่นชอบกาแฟ สามารถชิมกาแฟอาราบิก้ารสชาติเยี่ยมจากเคนยา ได้ที่ศาลากาแฟและ Coffee Garden มุมโปรดซึ่งเป็นที่ตั้งของ Ant Tower หรือตึกมด ความสูงถึง 7 ชั้น ซึ่งนักท่องเที่ยวสามารถชมภาพมุมสูงของพื้นที่สวนนงนุชพัทยา และเลือกชมสวนสวยในมุมบนหรือ Bird Eye View กับการเดินบนสะพาน สกายวอล์กที่มีความยาวมากกว่า 3 กิโลเมตร ไม้ดอกไม้ประดับที่ดูแปลกตาเหล่านี้ ถูกเรียงร้อยตกแต่งให้ดูสวยงาม เพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวในห้องสัมมนา พร้อมอุปกรณ์การประชุมที่ทันสมัยไว้คอยอำนวยความสะดวก มีให้เลือกตามความเหมาะสม ทั้งขนาด 300 ท่าน 200 ท่าน 150 ท่าน 80 ท่าน และห้องจัดเลี้ยงแบบในห้องหรือ indoor สามารถรองรับได้ตั้งแต่ 50-1,000 คน และแบบกลางแจ้งหรือ outdoor สามารถรองรับได้ตั้งแต่ 300-3,000 คน อลังการกับการแสดงที่ตื่นตาตื่นใจ กับศิลปะประยุกต์ที่ผสมผสานกันอย่างลงตัว ไม่ว่าจะเป็นการแสดงศิลปะวัฒนธรรมไทยร่วมสมัยที่สวยงาม การแสดงชุดช้างแสนรู้กว่า 40 เชือก ซึ่งจัดให้นักท่องเที่ยวชมถึงวันละ 4 รอบ โดยเปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวสามารถร่วมสนุกหัวเราะ และสัมผัสกับพฤติกรรมที่แสนชาญฉลาดของช้างในหลากหลายอิริยาบถ ที่สำคัญ ช้างที่นี่มีสุขภาพที่สมบูรณ์ ได้รับการดูแลเอาใจใส่จากสัตวแพทย์เป็นอย่างดี และยังได้รับการตรวจรักษาที่ครบถ้วนจากผู้ดูแล จึงทำให้สวนนงนุชพัทยา ได้รับรางวัลมาตรฐานปางช้างแห่งประเทศไทย จากกรมปศุสัตว์ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์มาโดยตลอด ตั้งแต่ปี 2546 จนถึงปัจจุบัน เพลิดเพลินกับการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์จากร้านขายของที่ระลึกจากฝีมือคนไทย และแวะชมวัตถุอันทรงคุณค่าได้ที่อาคารวัตถุโบราณ ชมความน่ารักแสนรู้ของสัตว์นานาชนิดที่สวนสัตว์ สนุกสนานกับการปั่นจักรยานเสือภูเขา จักรยานน้ำ จากนั้นนั่งรถชมภูมิทัศน์ หรือนั่งช้างชมสวนสวยตามอัธยาศัย ชมหอคอยที่จำลองมาจากประเทศลาว พม่า แบบล้านนาไทย และแบบบาหลีของอินโดนีเซีย พร้อมสวนหินจำลองจากประเทศอังกฤษหรือสโตนเฮนจ์ สถานที่สำคัญ1ใน 7 สิ่งมหัศจรรย์ของโลกที่มีอายุกว่า 4,000 ปี ชมสวนน้ำพุ สวนตกแต่งแบบยุโรป สวนเนินดอกไม้ สวนกล้วยไม้ สวนสับปะรดสีกว่า 300 ชนิด สวนไม้ลอยน้ำ สวนลูกหิน สวนตุ๊กตากระถางตามจินตนาการที่สร้างสรรค์ สวนฝรั่งเศสที่มีรูปทรงเรขาคณิตบนพื้นที่กว่า 10 ไร่ สวนตะบองเพชรและไม้อวบน้ำหลากหลายชนิด ชมสวนลายปีกผีเสื้ออันสวยงาม พร้อมอวดความสวยงามแก่สายตานักท่องเที่ยว และแวะชมกองทัพมด สัญลักษณ์แห่งความรัก ความสามัคคีของทีมงานสวนนงนุชพัทยาที่ตึกมด และหากสนใจเป็นเจ้าของพันไม้ สวนนงนุชพัทยา มีบริการข้อมูลการปลูก การดูแลและจำหน่ายพันไม้ ที่บริเวณการ์เด้นเซ็นเตอร์ พร้อมบริการออกแบบจัดสวนให้อีกด้วย นอกจากนี้ สวนนงนุชพัทยามีบริการจัดงานพิธีมงคลสมรสตามแบบประเพณีไทยโบราณครบทุกขั้นตอน เพื่อสร้างความประทับใจและความภาคภูมิใจในความเป็นไทย สวนนงนุชพัทยา ตระหนักถึงกิจกรรมที่มุ่งเน้นการคืนกำไรกลับคืนสู่สังคมอย่างสร้างสรรค์ เพื่อให้เด็กและเยาวชนไทย รวมทั้งผู้สนใจ สามารถนำความรู้ต่างๆ เกี่ยวกับพันไม้จากสวนพฤกษศาสตร์นงนุชได้ โดยจัดกิจกรรมที่เกี่ยวกับการอนุรักษ์ธรรมชาติและพันไม้ ซึ่งที่ผ่านมาได้รับความสนใจจากเยาวชน ตลอดจนนักศึกษาจากสถาบันการศึกษาทั่วประเทศ โดยเฉพาะโครงการรักต้นไม้ลดโลกร้อน เพื่อร่วมรณรงค์ลดภาวะโลกร้อน สวนนงนุชพัทยาแห่งนี้ จึงได้กลายเป็นสวนพฤกษศาสตร์นงนุช ศูนย์กลางการศึกษาด้านการอนุรักษ์ธรรมชาติ และการรวบรวมพันไม้ในเขตร้อนจากทั่วทุกมุมโลก ด้วยความมุ่งมั่น ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจของเจ้าของสวน รวมถึงคณะผู้บริหาร ตลอดจนเจ้าหน้าที่ พนักงานทุกคน ทำให้สวนนงนุชพัทยาแห่งนี้ ได้รับการยอมรับจากนานาประเทศว่า เป็นสวนที่มีพันไม้หลากหลายสายพันธุ์ ติดอันดับ1 ใน 10 ของโลก กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ด้านพฤกษศาสตร์ โดยได้รับการตีพิมพ์ในหนังสือด้านพฤกษศาสตร์ชั้นนำของไทยและต่างประเทศหลายฉบับ รางวัลกินรีจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ได้มอบให้สวนนงนุชพัทยาถึง 3 ครั้ง ซึ่งเป็นรางวัลอุตสาหกรรมท่องเที่ยวดีเด่น ประเภทแหล่งท่องเที่ยวเพื่อนันทนาการภาคกลางที่เราทุกคนภาคภูมิใจ เรายังคงมุ่งเน้นในการบริการเพื่อสร้างรอยยิ้มและแบ่งปันความสุขอันยิ่งใหญ่ให้กับนักท่องเที่ยว พวกเราขอเป็นเพียงมดตัวน้อยๆที่พร้อมแต่งแต้มสีสัน ร่วมสร้างฝันอันยิ่งใหญ่ เพื่อมอบเป็นของขวัญเพียงหนึ่งเพลินที่สวนนงนุชพัทยา สวนสวยที่เปรียบดั่งสวรรค์แห่งพันไม้ สวรรค์บนดินที่จะอยู่ในใจของนักท่องเที่ยวตลอดไป